วัสดีค่ะ พบกับแม่หมอช่องปิ่นแก้ว Tarot 936 นะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป random นะคะให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรนะสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแม่หมอก็อธิษฐานจิตแล้วก็เปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ขอเน้นย้ำนะคะว่า เป็นดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หรือจะตรงบางส่วนก็ได้นะคะ ให้เลือกรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่าน ถ้าใช่ก็ไปต่อ หรือไม่ก็ฟังเล่นๆไว้เป็นสตอรี่ก็ได้นะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ เห็นไหมคะ Eight of Swords ก็คือสิ่งที่คุณได้ลงมือทำลงไปแล้วนั้นไพ่มาการันตีแล้วว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ สำเร็จแน่นอนนะคะสองเหรียญก็คือ ให้ปรับในเรื่องของ ปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ให้มัน balance กันนะคะ เด่นๆเลยก็คือธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมีทุกธาตุทุกลัคนาทุกราศีนะคะ ให้ปรับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกให้มัน balance กันนะคะ หรือไม่ช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณ ในเรื่องของการเงินนะ ก็จะมีเข้าซ้ายจ่ายขวา ก็มีเงินเข้ามาทั้งสองทางนั่นแหละ แต่ให้ปรับนะคะ เพราะว่ามันมีแล้วก็จ่ายออกไป มีแล้วก็จ่ายออกไป ให้ระวังในเรื่อง การเงิน เดี๋ยวชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะสองเหรียญก็คือการปรับในเรื่องของการเงิน ปรับสมดุลมีซ้ายจ่ายขวาเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็สองดาบจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณได้คิดได้ตัดสินใจ คุณอาจจะ ไม่เลือกไม่คิดไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไรตอนนี้สองดาบคือ คุณก็ยังลังเลสงสัยอยู่แหละ คุณมีเข้ามาแน่ เรื่องสองเรื่องงานสองงานคนสองคนมาให้คุณได้เลือกได้คิดได้ตัดสินใจ ถึงเวลาที่ต้องเลือกคุณก็ต้องเลือกนะคะ ต้องตัดสินใจนะคะ อย่าปล่อยเฉย อย่าปล่อยวาง อย่าทำเป็นไม่รับรู้อะไรนะ ให้มันเด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองนะคะ มีใบที่ 4 ก็คือ การ take action การลงมือทำคุณเป็นคนมีไฟนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เป็นคนมีไฟลุย ไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหา ให้ take action ลงมือทำไปได้เลย สิ่งที่คุณทำมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ สมหวังนะคะเจ็ดดาบเจ็ดดาบก็คือ เร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รู้ความจริง ใครทำอะไรลับหลังคุณ คุณจะได้รู้ความจริงแน่นอน บางครั้งคุณก็ลังเลสงสัยว่า คนนี้เป็นอย่างนี้ คนนั้นเป็นอย่างนั้นเข้ามา ไม่ต้องลังเลสงสัยอะค่ะ ใช้เซนส์สัญชาตญาณ เซนส์แรก ปิ๊งแวบแรกอะค่ะ นั่งสมาธิเยอะๆ แล้วคุณจะรู้คำตอบ 7เหรียญ รอคอยคาดหวัง สิ่งที่คุณได้ลงมือทำอะคุณรอดู คุณก็รอคอยแหละว่าอยากให้มันได้ดั่งใจ อยากให้ได้แบบนั้นแบบนี้ให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ รอเก็บเกี่ยวผลที่คุณได้ลงมือได้หว่านพืช แล้วก็คุณก็ต้องหวังแหละว่ามันจะสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไร ก็รอดูสถานการณ์อยู่นะคะThe Magician ก็ ไม่เป็นไร คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เนี่ย เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นนักพยากรณ์พ่อมดแม่หมอ เป็นคนที่มีญาณอย่างรู้มีจิตสัมผัส สามารถอ่านใจคนออกนะคะ ไพ่ใบนี้นะ คุณเอาอยู่นะ คุณรู้ใจคน คุณรู้ว่าใครเข้ามาอะไรยังไง คนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอเนี่ยเป็นคนเก่ง เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ มีญาณอย่างรู้มีจิตสัมผัสด้วยนะคะ ใบต่อไปเนี่ย 9ถ้วยก็คือเป็นพลังงานของคนที่มีความสุข คนโสด มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ อยากกินได้กิน อยากเที่ยว อยากได้ก็ได้เที่ยวนะคะ เป็นคนที่ มีความสุข ระวังช่วงนี้กินเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะอ้วนเอานะคะ ใบต่อไป 5ไม้ ระวังเรื่องทะเลาะขัดแย้งกับเพื่อนกับกลุ่มกับคนรอบข้างให้ดีนะคะ บางครั้งบางทีคุณก็ทะเลาะกับความคิดของตัวเองด้วยเหมือนกันแหละ อุปสรรคปัญหามันก็มีเข้ามาด้วยกันทุกคนนั่นแหละ คุณก็กำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะเอายังไง แต่พยายามอย่ามีปัญหากับใคร อย่าทะเลาะกับใครนะคะ ใบต่อไปคุณได้10ดาบ 10ดาบก็คือ ถูกหลอกถูกโกง ถูกแทงข้างหลัง เจ็บป่วยไม่สบาย จบสิ้นแล้วนะ ไพ่ใบนี้10ดาบ ตามมาด้วยไพ่เดท จบสิ้นเคราะห์กรรม วิบากกรรมปัญหา เจ็บป่วยไม่สบาย ถูกหลอกถูกโกง ถูกแทงข้างหลัง แถมตามมาด้วย3ดาบเนี่ย แน่นอนเลยค่ะ คุณถูกหลอกถูกโกง ถูกแทงข้างหลัง รักสามเศร้าเราสามคน มีเรื่องไม่สบายใจ กินแหนงแคงใจ คุณได้รู้ความจริงละ อะไรที่ไม่รู้คุณจะได้รู้ความจริงในเร็วๆนี้นะ อะไรใครที่ทำอะไรลับหลังคุณ มีเรื่องปิดบังอะไรคุณจะได้รู้ และชีวิตคุณก็เหมือนจบสิ้นข้อกรรมวิบากกรรม จบสิ้นเวรกรรมแล้ว ชีวิตคุณเหมือน death and rebirth อะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะ ไม่ต้องกลัว เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ใบต่อไปคุณได้2ไม้เท้า ถ้าใครรอคอย การติดต่อสื่อสารจากต่างถิ่นแดนไกล คุณก็จะได้รับการติดต่อสื่อสารนั้น ถ้ารอคอยที่จะได้รับ ความช่วยเหลือจากใครอยู่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลนั้นนะ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะ มันเป็นโชคชะตา สิ่งที่คุณเจอทุกอย่างที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการเรียนรู้ ถือว่าเป็นการชดใช้วิบากกรรมเคราะห์กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมา จบสิ้นวิบากกรรมเคราะห์กรรมทั้งหลาย ชดใช้ไปหมดแล้ว ชีวิตคุณ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ โชคชะตาพลิก เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ฟ้าเปิดแล้ว มุ่งหน้าทำต่อไป ทำดีต่อไปนะคะ พลังงานต่อไปคุณมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า คนรักในอดีตชาติ คนรัก ที่มีความ แตกต่างกันนะคะไม่แน่คนรักเก่าๆของคุณ คนที่เคยจบกันไปอ่ะ เขาจะกลับเข้ามาอีกเนี่ย คนที่เคยทะเลาะกัน คนที่เคยจบ เขาจะมาทำให้คุณลังเลสงสัย จะกลับเข้ามาให้คุณได้เลือกได้คิดได้ตัดสินใจ คุณก็จะมีความอึดอัดกดดันอยู่ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไม่คุณและเขาต่างก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกัน พยายาม อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม อย่าทำอะไรที่ มันไม่ถูกต้อง มันเป็น ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรัก แค่กายภาพ เป็นความรัก แค่มันดึงดูดกันในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ มันไม่ใช่ ถ้าถามว่าคุณกับเขาเป็นอะไรกัน เป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะ แล้วคุณก็มีเสน่ห์ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ ต่างดึงดูดซึ่งกันและกัน อาจจะดึงดูดคนมีเจ้าของเข้ามาก็ได้นะ ให้ระมัดระวังนะคะ คุณเองก็เป็นคนที่ดูดีเห็นไหมเนี่ย 9เหรียญ เป็นคนที่มีความสุขรักตัวเอง มีเงินมีทองอุดมสมบูรณ์รักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง ชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยง ชอบอยู่กับธรรมชาตินะ มีความสุขเห็นคุณค่าในตัวเอง แน่นอนล่ะค่ะ คุณก็เหนื่อย คุณก็ทำงานมาเยอะเหมือนกัน กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้มันก็ไม่ได้ ง่ายนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนาะ ในเรื่องของความรักเนาะ เขาจะเข้ามาคนคนนี้ คนรักเก่าก็ได้นะ คนคนนี้ คนที่เคยจบกันไป คนคนนี้เขาเป็นคนเก่งนะ จะเข้ามาให้คุณได้คิดได้เลือกได้ตัดสินใจได้พิจารณา จะมีปัญหาเข้ามาให้คุณได้อึดอัดกดดันหาทางออกไม่เจอ บางครั้งคุณก็เหนื่อยที่จะต้องพยายามแหละ ไม่รู้จะเอายังไงต่อไป ไม่รู้จะทำยังไงต่อ เหนื่อยอ่ะ ถ้าเป็นความรักที่มันเหนื่อย มันแบก มันหนัก มันหน่วง มันอึดอัดแล้วมันไปต่อไม่ได้ ก็ควรจะปล่อยนะคะ ถ้ามันไม่ใช่ ความรักจริงๆมันจะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามมากขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าใครที่เข้ามาทำให้คุณเหนื่อย มาต้องทำโน่นทำนี่แล้วมันไม่ใช่มันไม่เป็นตัวของตัวเองคุณก็ควรจะตัดทิ้งควรจะจบได้ก็จบนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่จิตใจดีมีเมตตาเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะมีคนนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือคุณ ถ้าถามว่า คนคนนี้เขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนที่ มีอีโก้อาจจะเป็น เจ้าของกิจการทหารตำรวจข้าราชการก็ได้นะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง มีอำนาจวาสนามีบารมีเป็นคนที่มีลูกน้องบริวารเยอะเขาจะเข้ามาให้มาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน ถ้าถามว่าในเดือนนี้คุณควรทำบุญเกี่ยวกับอะไรให้ทำบุญเกี่ยวกับการให้ทานช่วยเหลือคนยากไร้ทำบุญลงศพด้วยนะคะ ทำบุญลงศพด้วยแผ่เมตตาให้กับ ดวงจิตดวงวิญญาณที่ได้ล่วงลับไปแล้ว อุทิศส่วนกุศลไปให้เขานะคะแล้วทุกอย่างจะดีจะราบรื่นคุณก็ ถ้าทำตามนี้แล้วชีวิตคุณพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหลังจากนี้ไป ก็จะพบเจอแต่คนที่ดีๆเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณนี่คือเรื่องที่สิ่งที่คุณจะได้รู้ ในเร็วๆนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้แม่หมอก็ฝากไว้แค่นี้ไว้เจอกันแรนดอมหน้านะคะสวัสดีค่ะ